ประธานาธิบดีพูเดนแห่งสหรัฐผู้เคยหยิ่งผยองแต่กลับมาอยู่ต่อหน้าเด็กหนุ่มที่ดูธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก้มศีรษะที่หยิ่งสนงลงเดินทางมาไกลถึงหัวเซี่ยเพื่อขอขมาเพียงเพราะผู้แข็งแกร่งสูงสุดแห่งตะวันตกที่เขาพึ่งพามากที่สุดราชาฮิวต่อหน้าผมก็เป็นแค่ไก่ดินหมาปั้นเท่านั้นผมส่งสัญญาณไปขอบคุณครับภูเดนฟังจบก็นั่งลงแม้ดูเหมือนนั่งเต็มก้นจริงๆแล้วก้นแต่แค่ขอบเก้าอี้ส่วนราชาฮิวยืนอยู่ข้างหลังผมอย่างรู้หน้าที่ไม่พูดสักคำเหมือนคนรับใช้ไม่มีผิดผู้เฒ่าหลีการเจรจาต่อไปมอบให้ท่านแล้วผมขอตัวสักครู่ผมไม่สนใจการเจรจาระหว่างสองประเทศเลยเรียกภูเดนมาแค่ต้องการแสดงพลังอำนาจถือโอกาสยกระดับสถานะของจีนในเวทีโลกได้ผู้เฒ่าหลียิ้มพยักหน้าผมเดินออกไปทางประตูราชาฮิวก็รีบตามไปเหลือเพียงประธานาธิบดีสหรัฐและผู้เฒ่าหลีพร้อมล่ามอีก2คนเลขาธิการพรรคประจำเซี่ยงไฮ้เจิ้งหมิงรออยู่ที่หน้าประตูวิลล่าตลอดพอผมเดินออกมาเขาก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งประธานาธิบดีสหรัฐมาที่นี่เกี่ยวข้องกับผมหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้นี่มันแถมผู้เฒ่าหลีก็อยู่ที่นี่ด้วยวิเคราะห์จากทุกด้านแล้วประธานาธิบดีสหรัฐมาเจรจาที่นี่มีความเป็นไปได้สูงมากว่าเป็นเพราะผมอยู่ที่นี่คุณหลินเจิ้งหมิงเอ่ยเรียกอย่างนอบน้อมจากนั้นเมื่อราชาฮิวตามผมออกมาเขาก็ยิ่งมั่นใจในความคิดของตัวเองมากขึ้นดูเหมือนว่าความเข้าใจก่อนหน้านี้ของตนเองยังผิดพลาดอยู่เขารู้ว่าผมเก่งกาจมาก่อนแต่ไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเก่งกาจถึงระดับนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประธานาธิบดีสหรัฐส่วนลีกาชิงยังคงอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ไม่ได้จากไปไหนเพื่อแสดงความรักและความจริงใจต่อประเทศจีนเขาเปลี่ยนสัญชาติกลับเป็นจีนโดยเฉพาะและยังลงทุนในเซี่ยงไฮ้ 15,000 ล้านหยวนเพื่อใช้ในการปรับปรุงพื้นที่สีเขียววันนี้ลีกาชิงนัดเท่าหวังและหมาหัวเถิงอีกครั้งรวมถึงคุณต่งมาทานข้าวเท่าหวังช่วงนี้พอมีโครงการลงทุนดีๆไหมผมเตรียมย้ายการลงทุนทั้งหมดกลับประเทศมีอะไรดีๆแนะนำบ้างไหมลีกาชิงมองเท่าหวังด้วยรอยยิ้มแล้วถามลินเหยาช่วงนี้พวกเขาไม่ได้ทำเคอรี่เอนเตอร์เทนเมนต์อยู่เหรอลงทุนในเคอรี่เอนเตอร์เทนเมนต์โดยตรงเลยถือโอกาสเปลี่ยนชื่อซะใช้เงินทุนก้อนใหญ่เข้ายึดตลาดโดยตรงแซงหน้าฮอลลีวูดไปเลยคำพูดของเท่าหวังปลุกคนในฝันให้ตื่นเคอรี่เอนเตอร์เทนเมนต์ลีกาชิงถามอย่างสงสัยบริษัทนี้ลีกาชิงไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเขารู้จักบริษัทอย่าง Emperor Group ของฮ่องกงจะทำก็ต้องลงทุนให้ใหญ่ที่สุด Kerry Entertainment ผมยินดีลง 30,000 ล้านมาหัวเถิงตะโกนขึ้นมาทันทีจู่ๆมาหัวเถิงก็ตะโกนขึ้นทำเอาลีกาชิงและคุณตงตกใจพวกนี้เป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าโดยเฉพาะไอ้ขี้เหนียวคนนี้แค่ถ้าหวังพูดประโยคเดียวก็ยอมลงทุน 30,000 ล้านให้ตายสิตอนคุณลงทุนในธุรกิจตัวเองยังไม่ใส่ใจขนาดนี้เลย55ดีผมลง 40,000 ล้านครั้งก่อนถ้าหวังเพิ่งได้รับ 7,200 ล้านยูโรเอาเงิน 40,000 ล้านมาลงทุนเขายังเหลืออีกหมื่นกว่าล้านไว้หมุนเวียนคราวนี้ลีกาชิงมองออกแล้วว่าทั้งสองคนไม่ได้บ้าแต่จริงจังมากมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเงินหลายหมื่นล้านตัวเองเปิดบริษัทบันเทิงชั้นนำได้สบายๆทำไมต้องไปลงทุนในบริษัทคนอื่นให้คนอื่นตัดสินใจมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลีกาชิงงงไปหมดทำไมการลงทุนหลายหมื่นล้านถึงตัดสินใจทำทันทีไม่แม้แต่จะกระพริบตาคุณลุงหลี่เรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปตอนนี้ผมจะนัดประธานของเคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์มาถ้าเขาตกลงผมจะลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ถ้าหวังรู้ว่าตัวเองพูดไปก็ไร้ประโยชน์ต้องให้หลินเหยามาถึงที่และยืนยันเท่านั้นแต่ลีกาชิงไม่เข้าใจอย่างยิ่งจากนั้นเท่าหวังก็ลุกออกไปข้างนอกโทรศัพท์หาหวังซือชงให้เขานัดหลินเหยามาที่นี่เมื่อหลินเหยาและคนอื่นๆปรากฏตัวลีกาชิงและคุณต่างๆก็ตะลึงไปชั่วขณะนี่ไม่ใช่พวกเด็กรุ่นหลังหรอกเหรอหรือว่าบริษัทเคอร์ลีเอนเตอร์เทนเมนต์พวกเท่าหวังให้ลูกหลานทำขึ้นมาไม่น่าแปลกใจที่เท่าหวังกับหมาหัวเถิงทุ่มสุดตัวลงทุนในกลุ่มคนเหล่านี้มีทั้งหวังซือชงและหมาวี่เยี่ยนเหยาเอ๋อมานั่งเร็วเท่าหวังลุกขึ้นยืนช่วยเลื่อนเก้าอี้ให้หลินเหยาด้วยตัวเองหลินเหยาเห็นลีกาชิงและคุณตงก็ประหลาดใจเล็กน้อยจากนั้นก็ยิ้มพยักหน้าให้ทั้งสองคนเหยาเอ๋อสองท่านนี้รู้จักใช่ไหมท่านนี้คือลีกาชิงและคุณตงจากนั้นเท่าหวังก็แนะนำหลินเหยาให้ทั้งสองคนรู้จักท่านนี้คือประธานบริษัทเคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์หลินเหยาทุกคนพยักหน้าให้กันถือว่ารู้จักกันแล้วเพียงแต่สถานะของหลินเหยาทำให้พวกเขาค่อนข้างสงสัยเด็กสาวคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่เห็นแน่นอนเหยาเอ๋อวันนี้ที่นัดเธอมาอยากจะฟังความคิดเห็นของเธอลุงกับลุงหมาของเธอเตรียมลงทุนในบริษัทบันเทิงของเธอทำให้บริษัทเติบใหญ่แข็งแกร่งโค่นฮอลลีวูดกลายเป็นบริษัทบันเทิงที่ทำกำไรได้มากที่สุดในโลกถ้าหวังไม่อ้อมค้อมบอกวัตถุประสงค์ที่เรียกหลินเหยามาวันนี้โดยตรงตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะหลินเหยาฟังแล้วประหลาดใจเหยาเอ๋อถ้าหวังพูดถูกแล้วสหรัฐมีฮอลลีวูดแม้แต่อินเดียก็ยังมีบอลลีวูดประเทศจีนของเราต้องมีบริษัทใหญ่ที่มุ่งสู่ระดับนานาชาติและมีเพียงการลงทุนในบริษัทของเธอเท่านั้นทุกคนถึงจะร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ถึงจะทำให้บริษัทเติบโตได้อย่างแท้จริงก้าวออกจากประเทศจีนมุ่งสู่เวทีโลกมาหัวเถิงก็เสริมขึ้นมามีเพียงบริษัทของหลินเหยาเท่านั้นทุกคนถึงจะทุ่มเททำอย่างเต็มที่ใช้ทรัพยากรของตัวเองแบบนี้เริ่มต้นก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วเหยาเอ๋อกลัวอะไรยังมีพวกเราช่วยอยู่ไม่ใช่เหรอต่อไปบริษัทของเราก้าวสู่ระดับโลกแล้วเรามีเงินแล้วถึงจะตอบแทนประเทศจีนได้ทำสิ่งที่มีความหมายได้มากขึ้นหวังซือชงพูดเกลี้ยกล่อมใช่ในเมื่อทุกคนสนับสนุนเราก็จะร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ดีชินเฟินกล่าวหลินเหยาครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าหนูไม่เข้าใจแต่ถ้าพวกคุณจะทำหนูเป็นหัวเรือใหญ่ให้ได้หลินเหยาไม่ใช่เด็กสาวใสซื่อคนเดิมอีกต่อไปแล้วเธอรู้ว่าตัวเองคือหัวเรือใหญ่ไม่มีเธอก็ทำไม่ได้ทุกคนต่างก็เห็นแก่หน้าพี่ชายของเธอถึงได้ก่อตั้งบริษัทแบบนี้ขึ้นมาเหยาเอ๋อมีคำพูดนี้ของเธอก็พอแล้วฉันลงทุน 40,000 ล้านเท่าหวังตัดสินใจทันทีหวังซือชงฟังแล้วเหลือบมองพ่อตัวเองที่บ้านเราเอาเงิน 40,000 ล้านออกมาได้เหรอนี่ถ้าไม่ขายธุรกิจสัก 2-3 อย่างก็เอาออกมาไม่ได้นะในเมื่อพ่อตกลงแล้วหวังซือชงย่อมไม่มีความเห็นขายก็ขายไปสิขายหมดเลยก็ได้ฉันออก 30,000 ล้าน ต่อไปยังเพิ่มได้อีกมาหัวเถิงพูดทันทีจากนั้นเท่าหวังก็ส่งสายตาให้ลีกาชิงลีกาชิงยิ้มเล็กน้อยพูดว่าในเมื่อทุกคนสนใจงั้นผมลงสัก10,000 ล้านแล้วกันผมไม่มีเงินคงไม่เล่นกับพวกคุณแล้วคุณตงยิ้มแล้วพูดเธอไม่มีเงินจริงๆไม่เหมือนพวกเขาเงินหลายสิบหลายร้อยล้านเอาออกมาลงทุนได้สบายๆกรีกรุ๊ปไม่ใช่บริษัทของเธอกรีเป็นรัฐวิสาหกิจเธอเป็นแค่ประธานกรรมการเท่านั้นก็รับเงินเดือนและเงินปันผลเหมือนกันไม่เป็นไรยังมีคนลงทุนอีกเยอะเท่าหวังก็เข้าใจสถานการณ์ของคุณตงดีตอนนี้ลงทุนกันเป็นร้อยล้านขายเธอทิ้งก็ยังเอาเงินออกมาไม่ได้เลยผมจะแจ้งในกลุ่มสักหน่อยดูว่าพวกเขาจะลงทุนเท่าไหร่มาหัวเถิงพูดจบก็ส่งข้อความในกลุ่มไชน่า Forbes กลุ่มไชน่า Forbes มาหัวเถิงทุกคนผมกับเท่าหวังลงทุนในบริษัทบันเทิงของเหยาเอ๋อเตรียมโค่นฮอลลีวูดผมลงทุน 30,000 ล้านเท่าหวังลงทุน 40,000 ล้านพวกคุณจะลงเท่าไหร่แจ็คมาผมก็ลงทุน 40,000 ล้านจงซานซานผมลงทุน 30,000 ล้านเลยจวินผมลงทุน 50,000 ล้านคำพูดของมาหัวเถิงเพิ่งส่งออกไปแจ็คมาทั้ง3คนก็ลงทุนตามทันทีโดยเฉพาะเลยจวินเขาคิดว่าตัวเองมาทีหลังจึงทุ่มสุดตัวลงทุน 50,000 ล้านทันทีข่าวนี้ทำเอาลีกาชิงและคุณตงงงไปเลยจากนั้นก็เหลือบมองหลินเหยาคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกไม่น่าแปลกใจที่หลินเหยาบอกว่าตัวเองคือหัวเรือใหญ่นี่คงไม่ใช่แค่คำว่าหัวเรือใหญ่ง่ายๆแบบนั้นแล้วล่ะมั้งเท่าสวีผู้รักฟุตบอลเกิดอะไรขึ้นพวกคุณจะรวมตัวกันตั้งพันธมิตรทำธุรกิจบันเทิงเหรอนี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะมาหัวเถิงเท่าสวีตอนนี้ไม่ลงต่อไปอยากลงก็ลงไม่ได้แล้วนะเท่าสวีผู้รักฟุตบอลไม่มีเงินไม่ลงไม่สนใจธุรกิจบันเทิงเลยจวินน่าเสียดายจริงๆโอกาสดีๆแบบนี้คุณพลาดไปแล้วรอวันคุณร้องให้ได้เลยเท่าสวีผู้รักฟุตบอลคุณนั่นแหละที่จะร้องไห้แจ็คมาไอโง่ฮ่าฮ่าฮ่าผมขอเรียกคุณว่าจงซานซานก่อนแล้วกันผมเพิ่งคุยกับดูราเจกและอวินเรื่องนี้ดูราเจกยินดีลงทุน 5,000 ล้านยูโรอวินยินดีลงทุน 8,000 ล้านยูโรตอนที่ลีกาชิงเห็นข่าวนี้ก็สูดหายใจเข้าลึกๆถ้าหวังพวกเขาลงทุนแบบนี้เขาก็เริ่มสงสัยแล้วตอนนี้อวินยังลงทุนเพิ่มอีก 8,000 ล้านยูโรถ้าเขายังไม่เข้าใจอีกก็คงเสียชาติเกิดแล้วถ้าหวังผมเพิ่งคิดดูแล้วผมขอเพิ่มทุนอีก 30,000 ล้านรวมเป็น 40,000 ล้านเท่ากับคุณแล้วกันพอดีมีโครงการหนึ่งไม่ได้ทำลีกาชิงรู้สึกว่าตอนนี้แก้ไขยังทันเดี๋ยวจะเป็นเหมือนที่เหลยจวินผู้เสียใจภายหลังอยากลงทุนก็ลงทุนไม่ได้แล้วตอนนี้ลีกาชิงมั่นใจได้แล้วหลินเหยาน่าจะเป็นน้องสาวของผู้ยิ่งใหญ่ท่านนั้นทุกคนกำลังเกาะขาหลินเหยาอยู่ตัวเองมาที่นี่ก็ไม่ใช่เพื่อเรื่องนี้หรอกเหรอตอนนี้โอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วเขาจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดคุณลุงหลี่สายตาของคุณยังคงควรค่าแก่การเรียนรู้จริงๆคุณวางใจได้นี่จะเป็นการลงทุนที่คุณภูมิใจที่สุดถ้าหวังมองลีกาชิงที่เพิ่มเงินลงทุนก็พูดชมลีกาชิงไป 2-3 ประโยคกลุ่มไชน่าฟอร์บัสเท่าหวังทุกคนยังมีใครอยากลงทุนอีกไหมการลงทุนครั้งนี้จะเป็นการลงทุนที่มีความหมายที่สุดในชีวิตของพวกคุณเริ่มต้นที่ 10,000 ล้านต่ำกว่า 10,000 ล้านอย่ามาแย่งซีนตอนนี้พลาดโอกาสต่อไปจะเสียใจภายหลังเท่าสวีผู้รักฟุตบอลเท่าหวังทำไมคุณยังมาโฆษณาชวนเชื่ออยู่ที่นี่อีกล่ะเริ่มโม้อีกแล้วนะคุณเอาเงิน 10,000 ล้านออกมาไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยจวินผมลงทุนผมภูมิใจหลิวเฉียงตงท่านประธานมาผมลงทุนได้ไหมครับมาหัวเถิงมาเลยยิ่งเยอะยิ่งดีผู้ขนส่งแห่งธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นพวกคุณผู้ยิ่งใหญ่ว่างกันขนาดนี้เลยเหรอจงซานซาน โอ้โห ท่านประธานจงนานๆจะโผล่มาที จะลงทุนด้วยไหมหลิวเฉียงตง งั้นผมลง 20,000 ล้าน ตามคุณหมาใช้ชีวิตสบายไม่ต้องกลุ้มใจ ผู้ขนส่งแห่งธรรมชาติช่างเถอะ ไม่สนใจธุรกิจอื่น ถ้าหวังพูดในกลุ่มอีกครั้ง ก็ได้เงินลงทุนเพิ่มมาอีก 20,000 ล้าน ตอนนี้ถ้าหวัง 30,000 ล้านเลยจะวิน 50,000 ล้านแก้ถ้าหวัง 40,000 ล้าน มาหัวเถิง 30,000 ล้านลีกาชิง 40,000 ล้าน จงซานซาน 30,000 ล้านแก้ลีกาชิง 40,000 ล้าน แจ็คมา 40,000 ล้านหลิว เฉียงตง 20,000 ล้าน ดูราเจกเทียบเท่าเงินหยวนประมาณ 40,000 ล้าน อวินเทียบเท่าเงินหยวนประมาณ 6.5 หมื่นล้าน รวมทั้งหมด 3.35 แสนล้านหยวน เงินทุนขนาดนี้เทียบเท่ากับบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่พิเศษได้เลย บริษัทเคอร์ลีเอนเตอร์เทนเมนต์ก้าวขึ้นสู่ระดับบริษัทซูเปอร์ยักษ์ใหญ่ทันที ต้องการโค่นฮอลลีวูด มีที่ยืนในเวทีระดับนานาชาติ ตอนนี้ยังห่างไกลนัก แต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ก็มีขนาดใหญ่โตขนาดนี้แล้ว นับว่าเป็นประวัติการณ์ทุกคนช่วยกันคิด เปลี่ยนชื่อเคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์ใหม่ ชื่อใหม่บรรยากาศใหม่ ให้บริษัทบันเทิงของเราก้าวสู่ระดับโลก เท่าหวังเสนอ อันนี้เข้าท่า เรียกว่าจงโถเอนเตอร์เทนเมนต์ร่วมลงทุนเป็นไง มาหัวเถิงรู้สึกว่าบริษัทนี้ทุกคนร่วมกันลงทุน เลยเรียกว่าจงโถเอนเตอร์เทนเมนต์ซะเลย ให้ตายสิเชยเกินไปแล้ว ยังสู้เคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ได้เลยถ้าหวังปฏิเสธความคิดของหมาหัวเถิง เฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นไง หวังซือชงเสนอขึ้นมาเบาๆ อันนี้ดี ถ้าหวังมองลูกชายตัวเองหลิวเจี้ยนเต๋อด้วยความชื่นชมแก้ หวังซือชง เฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์เสียงพ้องกับชื่อของพี่น้องสองคนหลินกับหลินเหยา ชื่อนี้เหมาะสมที่สุด แถมเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์ฟังดูก็หรูหราไฮโซ ชื่อนี้สุดยอดไปเลย อันนี้ดีหมาหัวเถิงก็เห็นด้วย เฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์ชื่อนี้ไม่มีใครคัดค้านแน่นอน แถมยังพ้องกับชื่อเดิมแก้พ้องกับชื่อพี่น้อง ช่างเหมาะสมอะไรขนาดนี้ เหยาเอ๋อเธอว่าชื่อนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าหวังยังคงมอบอำนาจตัดสินใจให้หลินเหยา หนูไม่มีความเห็นค่ะ หนูว่าชื่อนี้ก็ดีเหมือนกัน หลินเหยาย่อมไม่มีความเห็น ชื่อนี้ดูปุ๊บก็รู้ว่ามาจากไหน งั้นตัดสินใจตามนี้แล้วกัน บริษัทเปลี่ยนชื่อเป็นเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์รอเงินทุนของทุกคนเข้าที่แล้วเริ่มดำเนินการ ซื้อตึกในเซี่ยงไฮ้เป็นสำนักงานใหญ่ ถ้าหวังยืนยันหลังจากทุกคนปรึกษาหารือกัน เรื่องนี้ก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว หลายวันต่อมาวงการบันเทิงมีข่าวสุดช็อกออกมา เฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์เปลี่ยนชื่อและก่อตั้งขึ้น เฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์แห่งนี้เดิมคือบริษัทที่ชื่อว่าเคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์แก้เคอร์ลี่ไม่ใช่หูหลี คนในวงการบันเทิงพอจะรู้จักอยู่บ้าง เพราะเคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์ก็สร้างชื่อเสียงมาบ้างแล้ว เพียงแต่ทำไมประธานของพวกเขาถึงเลิกทำกระทันหัน อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้ ตอนนี้เคอร์ลี่เอนเตอร์เทนเมนต์เปลี่ยนชื่อเป็นเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์นี่ไม่ใช่ข่าวสำคัญ ข่าวสำคัญที่สุดคือดูผู้ถือหุ้นที่ลงทุน 3 ยักษ์ใหญ่แห่งวงการอินเทอร์เน็ตลงทุนทั้งหมดได้แก่กลุ่มอาลีบาบา กลุ่มเทนเซ็นและกลุ่มจิงตง ยักษ์ใหญ่แห่งวงการอสังหาริมทรัพย์มีกลุ่มว่านตา ฉางเจียง อินดัสทรีรวมถึงยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานจงซานซานและเหลยจวินแห่งวงการอิเล็กทรอนิกส์ส่วนชาวต่างชาติสองคนทุกคนไม่ได้ให้ความสนใจเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์นี้จุดชนวนทั้งวงการบันเทิงในทันทีนับเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงผู้ยิ่งใหญ่มากมายขนาดนี้ทุ่มเงินมหาศาลก่อตั้งบริษัทบันเทิงนี่มันทำให้บริษัทบันเทิงอื่นไม่มีข้าวกินเลยนะต่อมาเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ออกแถลงการณ์เป้าหมายของเราไม่ได้อยู่ในประเทศเป้าหมายของเราคือการก้าวสู่ระดับโลกกลายเป็นผู้นำในวงการภาพยนตร์ของจีนนี่เห็นได้ชัดว่าเป้าหมายของเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์คือต้องการแข่งขันกับฮอลลีวูดนำภาพยนตร์จีนไปสู่ทั่วโลกให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศจีนใหม่อีกครั้งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าคือวันรุ่งขึ้นหลังจากเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์ออกแถลงการณ์ในบรรดา4ตระกูลการเงินที่ยิ่งใหญ่ของโลกมี2ตระกูลออกแถลงการณ์ทันทีพวกเขาลงทุนในเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสองตระกูลนี้คือตระกูลดูปองและตระกูลมอร์แกนประเด็นคือทั้งสองตระกูลนี้เป็นของสหรัฐนี่เท่ากับว่าคนอเมริกันช่วยคนจีนก่อตั้งบริษัทบันเทิงเพื่อไปแข่งขันกับบริษัทบันเทิงในประเทศของตนเองการกระทำนี้ทำเอาผู้คนตกตะลึงเหมือนจะมองเห็นกลิ่นอายที่ไม่ธรรมดาอยู่บ้างส่วนทำไมตระกูลดูปองและตระกูลมอร์แกนถึงลงทุนในเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์กระทันหันคนทั่วไปคิดไม่ออกทำไมมีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้เรื่องภายในนั่นก็เพราะราชาหิวเรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญที่สำคัญคือเฟิงเย่าเอนเตอร์เทนเมนต์เพิ่งเริ่มต้นก็มีแนวโน้มที่จะก้าวสู่จุดสูงสุดของโลกแล้วทำเอาเหล่าผู้ติดตามข่าวถึงกับอ้าปากค้างนี่คือการรวมกลุ่มลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในศตวรรษนี้ไม่ว่าผู้ลงทุนรายใดก็ตามต่างก็เป็นบุคคลระดับแนวหน้าในแต่ละสาขาเหมือนที่เท่าหวังพูดไม่ทำก็แล้วไปถ้าทำก็ต้องสร้างความฮือฮาเป้าหมายของเท่าหวังสำเร็จแล้วโรงพยาบาลควีนแมรี่ฮ่องกงเฉิงเหวยแก้น่าจะเป็นชื่อตัวละครไม่ใช่กลายเป็นครอบครัวทั้งเล็กและใหญ่รอคอยอย่างกระวนกระวายอยู่นอกห้องฉุกเฉินพี่ใหญ่พ่อกับแม่เป็นยังไงบ้างมีคนสองสามคนวิ่งมาจากข้างนอกชายผู้นำหน้าถามอย่างร้อนรนเขาคือลูกชายคนที่สองของเฉิงฉีเหนียนเฉิงตงพาครอบครัวทั้งเล็กและใหญ่มาถึงน้องสามละเฉิงเหวยขมวดคิ้วถามน้องสามยังอยู่ที่มาเก๊ากำลังรีบมาทางนี้พ่อกับแม่เป็นยังไงบ้างเฉิงตงถามด้วยความเป็นห่วงสุขภาพของพ่อแม่เขาแข็งแรงดีมาตลอดทำไมจู่ๆถึงเป็นแบบนี้ทั้งสองคนป่วยพร้อมกันโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลยหากไม่ใช่เพราะเฉิงตงเชื่อใจพี่ชายตัวเองเขาก็คงสงสัยว่าพี่ชายตัวเองเฉิงเหวยทำอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันรอหมอออกมาก่อนเถอะเฉิงเหวยตอบอย่างหงุดหงิดเดินไปเดินมาหน้าห้องฉุกเฉินประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมาไฟสัญญาณการช่วยชีวิตหน้าห้องฉุกเฉินก็ดับลงหมอเดินออกมาจากห้องฉุกเฉินเฉิงเหวยและเฉิงตงรีบเข้าไปล้อมถามอย่างร้อนรนหมอครับพ่อแม่ผมเป็นยังไงบ้างคุณชายเฉิงพวกเราพยายามเต็มที่แล้วหาสาเหตุของโรคไม่พบร่างกายอ่อนแอมากเกรงว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน2 วันหมอไม่ได้ปิดบังอาการป่วยพูดออกมาโดยตรงอีกอย่างก็ไม่มีความจำเป็นต้องปิดบังแล้วก็แค่2 วันนี้เท่านั้นถ้าจะเตรียมงานศพก็รีบเตรียมเถอะเป็นไปได้ยังไงเป็นปัญหาของพวกคุณหรือเปล่าเฉิงตงแก้ น่าจะเป็นเฉิงตงไม่ใช่เฉิงกงฟังแล้วตกใจมากคนดีๆอยู่ๆก็จะจากไปที่สำคัญคือยังหาสาเหตุของโรคไม่พบยุคสมัยไหนแล้วยังมีข้ออ้างแบบนี้อีกบอกว่าโรงพยาบาลแมรี่เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในฮ่องกงนี่มันล้อเล่นกันเกินไปแล้วคุณชายรองเฉิงถ้าพวกคุณไม่เชื่อโรงพยาบาลของเราพร้อมให้ย้ายได้ตลอดเวลาหมอยักไหล่อย่างจนปัญญาเขามีความสามารถจำกัดสิ่งที่ทำได้ก็พยายามเต็มที่แล้วอีกอย่างตระกูลเฉิงของคุณก็มีหน้ามีตาในฮ่องกงพวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไรมั่วๆย้ายโรงพยาบาลเฉิงเหวยพูดขึ้นมาสั่งให้โรงพยาบาลเตรียมรถทันทีส่งพ่อแม่ของเขาไปโรงพยาบาลควีนเอลิซาเบธสุดท้ายผลการวินิจฉัยของโรงพยาบาลควีนเอลิซาเบธก็ยังเหมือนเดิมไม่สามารถตรวจหาสาเหตุของโรคได้ร่างกายอ่อนแอประกอบกับเพิ่งถูกย้ายไปมาอาจจะอยู่ไม่ถึง2 วันแล้วหลังจากเฉิงเหวยรู้ผลก็นั่งหมดแรงอยู่บนทางเดินของโรงพยาบาลนี่มันเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆเขามีความสามารถแค่ไหนเขารู้ดีแก่ใจถ้าพ่อของเขาสิ้นลมไปเขาไม่สามารถรับช่วงต่อบริษัทของครอบครัวได้เลยส่วนเฉิงตงแก้เฉิงตงยิ่งไม่ต้องพูดถึงแย่กว่าตัวเองเสียอีกนอกจากกินดื่มเที่ยวเล่นก็ไม่มีอะไรดีเลยตัวเองอย่างน้อยก็ยังพออาศัยบารมีวางมาดได้บ้างพี่ใหญ่พี่รองพ่อแม่เป็นยังไงบ้างคะหญิงสาวสวยสดใสคนหนึ่งวิ่งมาพร้อมกับชายคนหนึ่งเธอคือลูกสาวคนเล็กของเฉิงฉีเหนียนเฉิงเข่อซินข้างๆคือแฟนหนุ่มชาวต่างชาติของเธอทั้งสองเพิ่งเดินทางมาจากมาเก๊าหมอบอกว่าพ่อกับแม่อยู่ได้ไม่เกิน2 วันเฉิงตงพูดอย่างหมดแรงอยู่ได้ไม่เกิน2 วันเฉิงเข่อซินฟังแล้วเหมือนถูกฟ้าผ่าเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยวันนี้บอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน2 วันเป็นโรคอะไรกันแน่ถึงเป็นโรคร้ายแรงก็ควรมีช่วงเวลาให้ทำใจบ้างสิเฉิงเข่อซินถามอย่างร้อนรนน้ำตาคลอเบ้าไม่รู้โรงพยาบาลก็หาสาเหตุไม่เจอเฉิงตงอธิบายงั้นรีบย้ายโรงพยาบาลสิไม่เชื่อว่าโรงพยาบาลทุกแห่งในฮ่องกงจะตรวจไม่เจอเฉิงเข่อซินรีบพูดย้ายโรงพยาบาล2โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในฮ่องกงแล้วเพิ่งย้ายมาจากโรงพยาบาลแมรี่ที่นั่นบอกว่าอยู่ได้2 วันพอถูกย้ายไปมาแบบนี้ตอนนี้2 วันก็อยู่ไม่ถึงแล้วย้ายอีก2 ครั้งพ่อแม่คงตายกลางทางพอดีเฉิงเหวยฟังแล้วด่าออกมามีแต่เธอนั่นแหละที่ร้อนรนมีแต่เธอนั่นแหละที่ห่วงพ่อแม่ใครบ้างไม่ห่วงถ้าอยู่ในประเทศอังกฤษของเราก็คงดีแฟนหนุ่มชาวต่างชาติของเฉิงเข่อซินพูดขึ้นมาเฉิงเหวยและเฉิงตงเหลือบมองเขาไม่ได้พูดอะไรถึงโรงพยาบาลในอังกฤษจะดีแค่ไหนก็ไม่ทันแล้วส่วนโรงพยาบาลในอังกฤษของพวกคุณดีแค่ไหนพวกคุณเองรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอชินหมินเยี่ยนตะโกนขึ้นมาเสียงดังเธอนึกถึงคำพูดที่ผมเคยพูดกับเธอถือโอกาสที่ยังมีเวลาคุณกับสามีใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่สามีให้มากขึ้นนะทำหน้าที่ให้ดีคำพูดนี้วงเวียนอยู่ในหูของชินหมินเยี่ยนตลอดคำพูดของผมตอนนั้นฟังดูบาดหูมากเหมือนทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองกับสามีไม่กตัญญูอย่างนั้นแหละชินหมินเยี่ยนตื่นขึ้นมาทันทีที่ผมบอกว่าให้ใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่สามีมากขึ้นไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่กตัญญูแต่เป็นเพราะผมตอนนั้นมองออกแล้วว่าพ่อแม่ของตัวเองสามีจะมีวันนี้เธอทำอะไรตกใจโวยวายอยู่ได้เฉิงเหวยด่าอย่างไม่พอใจทุกคนกำลังร้อนรนคิดหาวิธีกันอยู่เธอมาตะโกนเสียงดังมันหมายความว่ายังไงคุณคะฉันคิดถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่งชินหมินเยี่ยนรู้สึกว่าผมเหมือนเทพเจ้าสามารถตัดสินความเป็นความตายของคนได้พูดกับเฉิงเหวยอย่างตื่นตระหนกเล็กน้อยความเป็นไปได้อะไร คำพูดของฉินหมินเยี่ยนดึงดูดความสนใจของทุกคน คุณยังจำตอนวันเกิดพ่อฉันได้ไหม คุณหลินคนนั้นที่เราเจอที่บ้าน ฉินหมินเยี่ยนถามจำได้สิ เฉิงเหวยตอบโดยไม่ต้องคิด เรื่องนี้จะไม่จำได้ยังไง คุณยังจำคำพูดที่ฉันบอกคุณได้ไหม คุณหลินบอกให้ฉันกับคุณช่วงนี้อยู่กับพ่อแม่ให้มากขึ้น ทำหน้าที่ลูกกตัญญู นี่ไม่ได้หมายความว่า คุณหลินมองออกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ ฉินหมินเยี่ยนนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้น เล่าคำพูดที่ผมพูดกับเธอซ้ำอีกครั้ง เฉิงเหวยก็นึกขึ้นมาได้ ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาจำได้จริงๆว่าฉินหมินเยี่ยนเคยพูดเรื่องนี้กับเขา ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ใจ ยังรำคาญที่ผมเข้ามายุ่งเรื่องคนอื่น พอมานึกย้อนดูตอนนี้ เป็นไปได้จริงๆว่าผมมองออกนานแล้ว ประกอบกับการที่ผู้เฒ่าอวินคุกเข่าประจบบวกกับสถานะของผม เขาไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อย ว่าผมมองออกตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเฉิงเหวยฟังแล้วยืนนิ่งตัวแข็งทื่ออยู่ตรงทางเดิน แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเหลือเชื่อ พี่ใหญ่เป็นอะไรไปคะ เฉิงเคอซินถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อเดือนกว่าก่อน ปัญหาของพ่อแม่มีคนมองออกแล้ว เฉิงเหวยพูดอย่างหมดแรงเป็นไปได้ยังไง งั้นจะขอให้คนนี้ช่วยอีกครั้งได้ไหม เฉิงเคอซินร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ช่วยเหรอเหอเหอเฉิงเหวยหัวเราะเยาะตัวเอง ถ้าเป็นคนอื่นยังพอไปขอร้องได้ ไปขอร้องผมเขาเฉิงเหวยเป็นใครกัน แค่เจอหน้ายังไม่ได้เจอเลยอย่าว่าแต่ขอร้อง พี่ใหญ่พี่หมายความว่ายังไง จะมองดูพ่อแม่ตายไปโดยไม่ช่วยเหรอ เท่าไหร่ก็จ่ายได้ เฉิงตงก็ร้อนใจเงินเหรอ ถ้ามีเรื่องที่เงินแก้ปัญหาไม่ได้ในโลกนี้ งั้นก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณหลินทั้งหมด เฉิงเหวยถึงกับเห่อๆออกมา100 ล้านไม่ได้ก็พันล้าน ฉันไม่เชื่อว่าจะจ้างคนมาช่วยดูอาการ ป่วยไม่ได้เฉิงตงยังคงพูดจาไม่คิดต่อไปอย่าพูดเลย สถานการณ์พวกเธอไม่เข้าใจ อย่าว่าแต่พันล้านเลย แสนล้านวางอยู่ตรงหน้าเขาก็ไม่กระพริบตาด้วยซ้ำ เฉิงเหวยดูเฉิงตง ปัญหาที่เงินแก้ได้ เรียกว่าปัญหาเหรอ คุณคะกลับเซี่ยงไฮ้กับฉันเถอะ กลับไปเดี๋ยวนี้เลย ไปขอร้องพ่อฉัน ชินหมินเยี่ยนเสนอ เฉิงเหวยฟังแล้วตาเป็นประกายใช่สิ ทำไมถึงลืมพ่อตาตัวเองไปได้ ถ้าพ่อตายินดีช่วย อาจจะยังมีโอกาสอีกครั้ง ตัวเองคงไม่มีโอกาสแน่นอน ได้ไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันจัดการเรื่องเครื่องบินเอง เฉิงเหวยตอบรับ เวลา1 วันเพียงพอสำหรับการเดินทางไปกลับจากเซี่ยงไฮ้ ถ้าผมไม่ยอมช่วย พวกเขาก็หมดหนทาง